ม
เรือเจ้าบน
อยู่บ่ได้ไปบ่เป็น
เจ้าเบิ่งหักษายาก
หากหายากได้แบบนี้เนาะ
ไปเป็น
อืม
คำว่าปะหนิดหนึ่งอยากไปโลด
สายาก
ไปนั่นไปนี่คำว่าปะผู้คนดีผู้หนึ่ง
มันมาผูกไว้บ่ได้นะ
อืม
นี่แล้วเขาเบิ่งน้องนี่
อืม
อืม
มันก็จ่อยเบิ่งอาย
ไปใช้บริหาบริไปหากิน
เออ ต้องต้อง
เผา
ไปใส่ก็บ่ได้ได้
ไปนำ
อืม
ไปนำพาไป
ต้อง ต้องพาไปเนาะ
โดย
โอ้ยพาไปก็ยังมันก็ยัง
เออ
มันลวนไปคือ
ตัวนี้
เข้าไปก่อนมันไปตำหลังมันไปบ่ลืม
ยังในของ
อืม
อืม
นี่จ้าเนี่ยบุตรหล่อ
อ๋อคุณไม่จะรอ
หลานเอ้ย
อืมบ่จักความสิปัวได้แบบนี้ก็อยากยากอยู่ได้เนาะ
Chào. แม่นน่ะแล้ว
จักสิปัวแบบใด
บ่จักหน่วยสิปัวเบิ่งมันเฮ็ดฮะ
อ่ามันเฮ็ดเบิ่ง
ฮะ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า
บ่คือบางบางคนก็
FC ฝั่งลาวฝั่งไทย
บ่แม่นว่านั่นได้บ่ได้ไปทุกที่ได้
และก็ต่างประเทศ มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
ปากบ่ได้ซื้อบางคน
ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาเฮือนน้องลอยหรือว่าเฮือนโคกเฮือนเข้าเฮือนบ่าวสโล หรือว่าเอื้อยเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชม
บ่นั่งนั่งบ่อยากเถิง
จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไปไปเบิ่ง
มีแต่อยากไปอย่างเดียว
ครอบครัวเพิ่นเป็นจังไดพี่น้อง ทางครอบครัวเพิ่นป้าเท่า
ยาแล้วแหละยาแล้วสิเป็นหยัง
สบายดีสบายดี
อืม
สบายดีเด้อ
สวัสดี
โน่ย
สบายดีครับเบิ่งไหม
โยมแม่จะว่า
เฮ็ดเป็นบ่เราเฮ็ดเป็นบ่
สบายดี
โน่ย
แต่อยังน้อยก็เว้าบ่ได้เลยบ่
โอ้ยเกิบอันนี้เกิบ
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย
เอเดินก็ได้เด้อ
เกิดมา
อืมตั้งแต่เกิดมาเว้าบ่ได้เลยหากแต่ว่าได้ยินเนาะ
อืม เออ แต่ว่าลิเงินเรียหักษายากนะหลานเลยอืม
หากหากเราอะนอนอยู่หน้าพุ่นเมื่อคืนนี่
โดย
มานำกันกับเจ้า
แม่น
มาเท่านี้
เอ ออืม
ติๆๆ
ปะเจาะโยกอีกเกิบตุ้มยังปรองไก่
หืม
เบิ่งมันเฮ็ด
เกิบกะ อู้
เรา
ปะ
เฮ็ดหยังอะน่ะ
เอาหยัง
เราเอาเกิบไปโยกฮัลโหลเอ้ยเอ้ยเล็กน้อยเกิบรอไว้ฮันเกิบน้อยฮัน
เกิบอยู่ไสน่ะ บ่
เกี่ยวมีรุ่นอะไรก็โอ้กละกระจอก
อืม
นี่บ่
ก็ละ
นี่นะ
โดย
ลำบากตัว
อ้าว
ขนาดเล็กน้อยยังว่ากูยที่ดื้อลูกควายหนักนัวกว่าเจอเยอะๆไม่เยอะไกล
ขี้ดื้ออีก
อย่าเขาได้เด็กน้อยธรรมชาติมัน
โอ้ยโอ้ยคือละฮัลโหล
มัน
บ่
เบิ่ง
ดื้อ
ได้ยา
ลางๆ
อืม
คน
นี่กัน
อืม
มันดื้อได้ใหญ่จะมันมาทู่เฮ้ย
ปะเยิงปะเยิงคอย
อื
อืมอืม
อืม
ม
เขาบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
ได้เข้าโรงเรียนจักไปช่าง
อืม
อ
ไหนื
ม
โอ้ปีนี้ให้เข้าโรงเรียนเลยกันละฮัลโหล
อืม
คนมักใหญ่นี่บอ
ม
เราจะไปใช้เราอยากไปบ่
โอ้เราอยาก
มันอยากไป
มันจะไปได้
ไปแต่เราอยาก
ได้
นี่ได้
เอ
อยากไปใช้แน่น่ะ
อ
เบิ่งมันอยู่มันแม่นมันภายใน
อยู่บ่ได้เนาะ
มันอยู่บ่ได้เลย
อืม
ต้องอยากไปอย่างเดียว
เออ
แม่น
มีเสียงป่ะ
เออ
อยู่
อ่า
อืมมีเสียงบ่
มันก็มันโคบไอ้เจ้า
มันคือมันอยากเว้าพอเดียวมันก็มัน
ฮะ
มันว่าไป
เว้า
เนาะยังว่าจ้อยฮะ
ทั่วที่
บ่ฮู้
เออ
อืม
นั่นคือเราไปแบบค่ำมืดมันยังนี่นอนอยู่ป่าอยู่ยังบ่นอนอยู่บ่
บ่บ่ได้นอนอยู่ป่านอนอยู่เฮือนคน
บ่ได้นอนอยู่ป่ามันนอนอยู่เฮือนคนเหืออยู่เชียงนา
เขาจับเอาไว้
โอ
ไผก็ฮู้
้ อืม
ว่าน้องผู้นั้นผู้นี้เขาก็จับได้
อืม
เขานำคายกิน
บ่แถวแถวแถวนี่นะเขาสิฮู้อยู่ถ้าไปเขตอื่นนี่เขาสิบ่ฮู้เนาะ
ฮู้หมดได้เดี๋ยวนี้ฮะ
ฮะ
เขตนี้ฮู้หมด
โอ
แถ้วลาวนี่ฮู้หมด
อื
อืม
บ้านเชียงโฮมเชียงหอยฮู้หมด
ม
เจ้าก็ไปไกลอะดีเนาะ
อืมเมืองชนมันก็ไป
ย่างไปเลย
ย่างไปเลยเขาเขานมไปจักเขานมไปจักไปช่างไปจักชงไปจักเชื่อเขาแกว่งทิพ
เออ
มันไปต่อคือเขายังบ่รู้จักฮะน้ำบอกเขาจับไว้
อืม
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 จังว่าเนาะ
อืมมันหักเป็น
ไปผู้เดียวไปเลย
ไปผู้เดียวไปเลย
อืม
ย่าลำนะบ่นาบัดนี้นะ
ยาดำเลย
ย่าแล้วเนาะ
ยาอะไร
<laughs> เออขุดเอาพี่น้องเอ้
เอา
ขุดขุดเอา
ยดำนา
อืม
ดำก็ขุดเอาไปเบิ่งกว่า
ไปแล้วมื้อหน้าไปโดยบ่พ้อชิมเพิ่น
อืม
ไม่ชงห้อยแล้วหลับ
อืม
งานไป
โคตรเออ
อืม
ได้ชงไว้แล้ว
แต่ยังพอเรายังก็ขุดเอา
มาเถอะ
แต่ยังพอเฮาก็ยังขุดเอา
อืม
โอ้ขุดเอาแต่พอแต่หยังเด้อเนาะ
เออจกขุดเอา
เอองัวควายบ่ได้มีบ่
บ่
บ่มี
บ่มีงัวควายเลย
โอ้ถ้าว่ามีงัวควายยังว่าเอางัวควายไทย
อืม เออบ่มี
เออ
ขุดมีที่ขุดตลอดมือนี่ขุดเอา บ้านเมืองเขาไทยรถอืม
อืม ได้จักชอบสูงสุดอะ
มันบ่ได้หลายมันสิหาซอบเป็นถึงบ่ได้
โอ้ ปีนี้หาชอบ
เออ
สิกินจำได้คนพันหลายคน
เนาะห้าชอบก็ทำเป็นข้าวสารก็สิประมาณสองชอบปลายเนาะ
ช่องซับประมาณ
เออปานนั้นเลยเบิ่ง
ประมาณนี้แหละ
มาเฮ็ด
ไปแม่ก็แม่ละอยู่
มันไปบ่ได้
อืม
เออยาแล้วยาแล้วเออ
มันอยู่บ่หึงนะ
โอ้มันแบบนั่งถึงบ่ได้เนาะ
เออ
อืม
แม่น
เป็นหมอเราให้
แฮ
อืม
่
ติ
ไปได้
อ๋อบ่
อ้าว
เอา
เด้อบ่เด้อ
นั่นน่ะไอ้ตะเป็นโก
คือว่าจับผ้าจับหยังบัด
โอ้ย
อืม
อืม
เรายาน
อืม
ได้อได้อเพลได้อยาก็
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ป่วยอ
อย่าลิ้นอยู่
บ่ลาวพอเพิ่น
โกนี่ได้
จับผ้าจับหยังเนาะ
เออ
หนักเด้อโก
ว่ามันสิพันอีหลีก็มันบ่ได้พันดอกค่อยนั่นน่ะอืม
บ่ อ่าบ่ได้เคยบ่แบบพันคนพันหยังนี่
บ่บ่ได้พัน
บ่
ฮัลโหล
เออ
มันเฮ็ดซื่อๆนะ
ฮัลโหล
เออเออเออ
เออ ถ้าข่าวทางนั้นน่ะมาได้อยู่แต่ว่ามันจะสิอยากมันใกล้สิแห้งเลยนะเห็นรถเข้ามาอยู่
อืม
ปลากล้วยปลากล้วย
ก็ถือว่านั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเรา
ฮอดเฮือนเรานี่เด้ก็หาฮอดนี่
เราแบบบ่บ่รู้จัก เราบ่รู้จักอันคำเราเว้า
ไปได้แต่ค่อยมา
อืม
คำเรารู้จักยังว่าจะบอกเรานั่งเมาะๆแมะๆอยู่เนาะ
น่ะแล้ว ถ้าว่าฝนตกน่ะมาบ่ได้ อันนี้ไปได้อยู่เพราะว่าเห็นรถแล้ว
เออมันบ่อยาก
อันนี้บ่รู้
รถเขามา
หยัง
รถเวียดอะไร
อืม
รถเวียดรถกระบะอะไรเนาะ
มันสิยากอยู่หม้องช่วงอันวิทย์บ้านปะกล้วยมานี่
มันยากวิช่วงป่ากล้วยมาน้อยหนึ่งอะนะมันสิยากแต่มันค่อยมาได้อยู่ดอกค่อยขึ้นมา
ชักสาวไปเลย
อยู่เลี้ยง
ฮะ
ไปเลย
ลืมยาวแล้ว
อย่างชาบา
โอ้ยมันสิยากอีกนะไกลๆมันยากกว่ามันก็ค่อยมาน่ะได้อยู่เพราะว่า
รถยัน <laughs> รถใหญ่เพิ่นอยากมา ยันมาบ่ได้ ทางมันยากยากฝนตกตกบ่คืนนี่ทางนี้ก็
ดินมันแห้งแล้ว
ตก
ตก
อืม
ตกก็บ่แห้ง
หมู่เขาไปมือนั่นแหละมัน
ตกมาให้เห็นอย่างเงี้ย
ตกดิน
อยากเป็นที่ตมมันอยากเป็นน้ำแต่ว่ามาแต่พุ่นมัน
อืม
ติไม่ได้ด้วยลูกเสียงเราตก
มาได้อยู่
ตกพอเฮาไปยากมายากนี่
สิไปทางใดอีกบาดนี้
ลองเบิ่งดูทางที่เขา
เราอยากไปอะคือบ่หวนดู
มันจะไปแบบนี้แล้ว
บอกอาลูแกตะกู
อืม
ตะกัวตะกัว
เออ
ที่ละอะเลย
แบบนี้แหละรักษามันเฮาก็ลำบาก
เจ้าอยู่พุ่นว่าจะ
โอ้ยโอ้ย
อยู่
มาแล้ว
อืม
นักชาวกลมคนเกิก
ลำบากย้อนมันนี่แหละเฮาก็ไปใช้บ่ได้
แต่ยังน้อยยังเด็กนั่นได้กินหืดกินยาอยู่บ่
บ่
บ่ได้กินยาได้บ่
บ่ได้กินยาเลย
เอ
เออมาได้อยู่ดอกมันแห้ง
อ
ยายาก
เผื่อเจ้ามา
เราก็เคยไข้เคยป่วยอยู่บ่เคยไข้
เป็นรอย
บ่นะ
ฮะ
บ่
ก็ไข่เรียกว่าอืมจะไปว่าไอ้นี่
เป็นนะเป็นเราเป็นรอยเลยเป็นรอยนั่นเนี่ย
ถึงลอยลอยจนลุกบ่ได้จน
เป็นรอยจนหลุด
อย่าฮอดอาทิตย์มือพุ่น
อ๋อ
มันลอยย้อนไปนี่แล้ว
วางในนี่ลูกมันหึง มัน
ยอ
อ๋อแบบว่าแบบว่าเป็นรอยแบบลุกบ่ได้เลยนะ
ไป เออลุกบ่ได้ลุก
โดย
เอ
นั่งมีแต่นั่งกับนั่งนอนกับนั่งหึงไปหึงไปก็
อ อืม
ดี
กินยากินอะไรก็ไปเป็นอีก
อ๋อ
ว่าบ่ได้เป็นหยังจังได
อืมลอยน่ะไปเป็นไปได้เป็นหยังจนเป็นรอย
อืม ลอย
เป็นรอย
เปิดก่อนเปาะไง
อืม
หากแต่ว่าเป็นไข้แบบเป็นไข้เป็นหยังบ่ได้เป็นเนาะ
เป็นคือกัน
มันเป็นใคร
เป็นคือกัน
อืม
เออ
อื
ไข้
ม
ฮอดยามไข้ก็ไข้
อาจสิเป็นแบบว่าย้อนไปหั้นแหละเนาะย่างไปทุทีปเนาะ
แมน
โดย
ไปไกล
เออ แหน่
ไปไกลแล้วที่แรกน่ะบัดเราอย่างนั้นน่ะ
มันเห็ดไปจ้า
อืม
มันเป็นอหย่าง
เห็นบอกคนเกิดเหตุนั้นติ
อืมเออ
ติติเห็นบอกติเห็นเราหูติหูหูติเราเฮ็ดนั่นเลยเลยเด้อคนเลยฮะ
อืม อืม หากคำเว้าอยากกินข้าวนี่เว้าอยู่
ว่าเนี่ยมา
บ่
ว้าวอยู่
เออเว้าอยู่
โดย
เออ
จะโดยมันว่า
อื
จะรอจะกินข้าวเอ้ย
ม
จะโดยบ่
อืม
โดย
เขาอาจจะรวย
อือฮึกินแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วกินแต่น้ำ
เออ
กินว่าน้ำเขาเป็นอย่างเพิ่นกิน
กินอยู่นาเนาะ
อืม
แมน
อืม อืม
เออมันมันเฮ็ดของฉันน่ะ
อืม
บ่มีหัน
มื้อนั้นเห็นเราจี้เฮ็ดกินน่ะเป็นตาย้านเบื่อซับ
บ่มีหันบ่มีตั้งแต่พ่อ
อืม เอ
อืม
อ
พ่อเลี้ยงอะลูกบ่แม่นเท่านี้เด้อเอาพวกอะห้าคนหกคนเจ็ดคนพุ่นได้
อยู่เรือนหลังนี้นะ
เฮือนหลังนี้หันเคยพุ่นอยู่พุ่นก็เคย
อื
อื
บ้าน
ม
ม
ตอนนั้นก็เคยบ้านหวานไปหวานเนี่ย
อืมอืม
อืม
อืมๆ
พุ่นอยู่อันนั้นก็ปากคลองก็สองพุ่นเคยหัน
อืม
เอาบัดสมมุติว่ามารวมอยู่นำกันนี่สิไปอยู่ในไรซะหลายคนขนาด
บ่ได้อยู่คือมื้อ
บริโยแล้วเราเอาพัวเลย
หมู่เอาพวก
เขามีเรือน ชาติแน่เนาะ
มีเฮือนมีชานเมือ
แม่น
เออ
คนโต
เขาไปอยากอยู่หรอก
อืม
เขา
เขาคนถูก
เขาว่าเขาดอก
อืม อืม
เจ้าก็
ไปแล้วเขามือ
เฮาก็
เอาผัวอยู่พุ่น
มาให้อยู่แล้วเฮาบ่มีพี่ช่าง
เนาะ
อืมเคยเขาสิอยู่บ่เฮาทุกข์ยากว่าอืม
โอ้
คันบุญคือข้าวหันได้งัวควายนี่บ่บ่มีพี่ช่าง
บ่แม่นแบบว่าพ่อแม่แม่หยังขายเบิดนี่บ่แม่นเนาะ
บ่
ตั้งบ่มีแต่กี้เนาะ
ตั้งบ่มีตั้งแต่เกิด
ตั้งบ่มีแต่แต่ยังพ่อแม่นะ
จังบ่มีตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่
เออบ่มีแต่พ่อแต่แม่
อืม
ไม่ไม่เขาแล้วก็
อ๋อ
นี่เจ้าจ้ะ
เจ้าช่วยอาญาโลดอาญาหลอกกันเนี่ยลุงในญาปฏิอายะอาช่วยให้เด้อ
เอาช่วยเลย
มีอิอาเจ้าตะเกงแต่ว่าเอาเวียตะ
จะจะจะอภิ
ง่าย
อภิตะอภอม
เออ
ๆเฮ้อาไกเดิงอาเจ้าเจ้
อภิ แกง
เออ
ได้ให้อุญญาปฏิอายะช่วย
สิไปบ่
ฮะ
เจ้าสิลงบ่
บ่จักหน่อยก่อน
อ๋อ อืม
อืม
ข้อยก็ลานแล้วอันนี้
อ
อืม
ืม
ข้อยก็คนตะกองลานอืมบ่ได้มีลูกมีเมีย
อืม
คันเขาหา
เจ้าก็บ่ได้เอาลูกเอาเมียตั้งแต่นั่นเลย
เออ ตั้งแต่เกิด
อืมเป็นอะไรจังบ่อยากได้ลูกได้เมีย
จนเฒ่า
เนาะ
เป็นแนวใดหลานเอ้ยมันมันหักบ่อยากเอาเลย
ฮะ
บ่อยากเอาเลย
บ่ขออยู่อยู่แล้วอยู่ไปจังซั่นแนวนั้น
เอ
อืม
อบ่ไผสิเลี้ยงเจ้าบัด
หลานนี่แหละ
ดานเลี้ยง
ไปอืมวังหนึ่งไปวังหนึ่ง
อ
อ
นี่
ืม
ืม
หลานคือกันนี่แหละ
จะจะรก
อืม
มีร้านเลี้ยงร้านเบิ่ง
อืม
เสียแปงเสียแปง
หลานนี่หลานซุนี้ก็หา มีของพกของกินก็ให้ลุง
อืม
ให้คุ้มคอยนี่อืมหลานแหละหลานลูกน้อง
อืมๆ
อืม
คือทางบ่าวชะโลนี่ก็บ่เคยมีจักเทื่อบ่
บ่
ลูกเมียนี่นะ
บ่
บ่เคยมีจักเทื่อ
อืมบ่เคย
เออเจ้าว่าสิได้
แนว
แนวลุงบ่จัก
แนวลุงติ
บ่
จักแล้ว
เราก็บ่เคยเอาเมียจักเทื่อหลานนี่ก็ดี
เราก็บ่เคยเอาเมียจักเทื่อนะ
เอ
อืม
ถามเบิ่งลุงเองสิ
อ บ่ได้เคยไปหาเด่นบ่
บ่
ลิ้นคือกันหากะลิ้นลิ้นก็เฮา
ลิ้นคือกันแหล้ว
ฮะ
ทุกข์ยากก็
เฮาทุกข์ยาก
สิบ่กล้าหั้นแหละ
บ่กล้า
อืม
เออดินผู้แซ่บ
ลิ้นปานนั้น
อืม
ผู้สาวนั่นเด่นอยู่เนาะ
แม่น
อืม
อืม
ไปลิ้นไปหัวนำเขาเขาก็เว้านำอยู่บ่
โดย
อืม
ลิ้นก็ลิ้นปานนั้น
ว้าวอยู่เนาะ
เว้า
แหละ
ว้าวธรรมดา
อยู่ อ๋อ
เฮาก็ทุกข์ยากหลานเอ้ยอืม
เฮาก็ทุกข์ยากก็บ่อยากวนปานใด
อืม
อืม
หม้อผัดหมี่ผัดแนวหนึ่งอืมเดี๋ยวไปนำหม้อก็อายเฮาทุกข์ยากอืม้
โอ
ทำไมเนี่ยผู้ชายมันบอก
คือว่านั่นอยู่พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ยังนี่นี่นี่ผู้ชายฮะผู้หญิงหันลาย
ผู้ชายนี้สามคน
นี่ดิสามคน
ชี้
ชี้ทางไผ
สี่
ชี้เอาไปเอาเมียพุ่น
เออคนหนึ่งอะเมียน้อง
อยู่
โอ้
เจ้าเหรอวะ
น้องคอย
อืมพุ่นเอาเมียอยู่พุ่น
ไผเป็นไอ้กกไอ้กกหมู่
เอาก็พุ่นเอา
เอ้ยกุกบ่
แม่
ผู้เอาผู้หญิง
เอาผู้ผู้หญิงนะ
เอาผู้นั่นน่ะ
พูนอยู่ อยู่ไทยพูน
อยู่ไทย
เอาผู้หญิงคือผู้หญิงบ่
บ่เอาผู้ชายนี่แหละครับเอื้อย
เอาผู้ชายเลย
เออ
เอ้ยกก
เรา
เออคือว่าเอาผัวผู้หญิงว่ะเนาะ
เอื้อยเรานี่หันผู้หญิงเอื้อยกอกหันหักเอาผัวหมด
อ๋อ เอาผัวหมด
อื
เอาผัวหมดจนได้ลูกได้หลานซำนี้หมดนี่
ม โอ
อืม
้
อืม
เอาผัวแต่ยังแม่เขายัง
หากบ่ได้เคยมาบ่
มา
บอก
พาลูกพาผัวมาอยู่บ่
มา
อือ
บ้านได้ผัวเพิ่นทางใด
นั่นน่ะเนี่ย
บ้านมุงช่วย
ฮะ
บ้านหมูช่วยนี่
ก็เอามือ
เข้มคลองนี่ภาคนั้น
เอามือเอามือชก
อืมมันไม่แค่นี้ภาคนั้น
ไป
อืม
อืมบ้านอันนี้ก็เคยนี่บ้านไตนี่พุ่นบ้านน้องเบนก็เคย
หากแต่ว่าเว้าเว้าง่ายๆนะแต่ว่าบ่ได้คอยแบบ เอาหันเอาหนีมาให้กันเนาะ
บ่
ขอบไผครัวมันเนาะ
แบบ ข้าวน้ำ
เข้าไป
เราได้มีคือกันเอา
จำปาแบบว่า
บ่มีเราก็บ่มีคือกันกับคุณก็ได้อึดคือ
ผัวเลย เราอึดคือเก่าเขาคือกั
เขาเ
กัน
น
ขาก็บ่มีบ่
อืม
เออ เขาก็บ่มี
โอ้
เราว่ามีคน
บ่กุ้มไผนะคนก็บ่กุ้มไผ
บ่มีแบบเฮาแบบนี้แหละ
ต่างคนต่างบ่กุ้มเนาะ
เนาะอ๋อ
เออเอาก
เลย
ต่างคูนต่างบ่กุ้มต่างบ่นั่นกัน
อืมอดอ่ะอืม
ต่างคนต่างบ่กุ้มกัน
อืม เอามายังอะนะ
มันลิ้น
มันลิ้นไปนั่นแหละมันเห็ดไปแบบ
อืม
เ
ภาษามัน
เอออ๋อเยอะ
ออ
มันโยเถียงกับแบบนี้แหละ
อืม โดดเลยเถียงนี่
แม่
อืม
เดียว
เฮาอยู่นอนกลางคืนนี่มัน
เออ
อะอันนี้
แต่เธอก็มันไม่ได้นอนนอนมารับกลางคืนก็คอยซ้อมเบิ่ง
ไปหยิกประตูหยิกประตู อืม
บ่
ใจ
คันวันศีลครับ
วันศิล
อืม
เออ
เรานอนมาแล้ว
ต้องผูกไว้บ่วันศีล
โหเอาไว้ได้แต่เธอมันไป้ได้ไปตามป่าแล้วมันเข้าป่าแล้วมันไปเลย
โอ อากู
เราเห็นเบิ่งอยู่โอ้
เออวันชินนี่ต้องผูก
โอ้ยเออ
คำบ่ผูกนี่ไปเลย
ไปเอาเอาสินอนดิครับ
ไปเลยเลย
เออ
อยู่ไหมครับสิเฝ้าหมดคืน
อ๋อตอนคืนก็เราก็ไปบ่ตอนคืนก็
ไปได้
ไปได้
เอาแล้วว่าตอนคืนเนี่ยนอนบ่นอนเนาะ
อืม
มันไม่ได้นอนแต่มันหมุดหมา
มานอนได้
มันเป็นหมา มันต้องไป
เออ
คืนก็ไป
โดย
อืม
เอาแล้ว มันระวังยากเลยเนาะ
ระวังอย่า
ระวังยากแท้แบบนี้น่ะ
ระวังแนวนั้นเนาะ
มันไป
อืม
เนาะบ่ยอด
พันมันไปไกล
แม่นน่ะแหล้ว
ถือว่านั่นได้แบบนี้
วางเดือนสามเดือนหนึ่งเดือนสองนี่มันความน้ำความในผู้หญิง
พูดนำซีพูด
น้ำซีพุ่นเขาไปโจกมาคืนมันมาตายเลย
วัดมงคา
ควบน้ำเช
เออความน้ำซีพุ่น
โอ้
ซีซีวังสาง
ร้อย
ว่าไง
นี่
ดอยเอาบ่
อืม
พอลุง
เขาเห็นเขาหดผักหันผู้หญิงหันลอยน้ำ
แบบนี้แหละมันอยู่บ่หึงอะนะ
อืม อ๋อแบบนั่งบ่เฮิงอยากอยากอยากไปด้วยเนาะ
แล้วว่าใครต้นลาวหัน
นั่งบ่ติดเนาะ
อืม เข้าไก่ต้นฮะเข้าไปจูงเอาทำมาตายแล้ว
อืม แม่นแล้ว
มันสิว่าชูลูกกันนะ
บัดดินดอนตอนนี้ได้สะบังบังปลูกเฮือนปลูกชานนี่เป็นดินของไผนี่
ของไผ
ดินเข้านี่
ฮะ
เอาดินเองนี่แหละอันนี้
ดินเฮาเองนั่นแหละ
อืม
ดินพี่น้องนั่นแหละ
บ่
เออพี่น้องเองเอง
ต่อไป
เห็นพี่น้องของพ่อของแม่นี่บ่
โดย
อ๋อ
เออ แค่นั้น
นี่พี่น้อง
แบบเพื่อนใกล้เคียงนี่มีแต่เพื่อนเด้อเพื่อนน้องเบิดบ่
อันนี้คือเพื่อนนาบ้าวนี่
เพิ่นน่ะเบ้านี่
อ๋อ
อ๋อ
อะกู
อืมเราอยู่ชื่อบ่ได้เนาะ
เราอยู่อยู่บ่ได้นั่งบ่ได้อยู่บ่หึงนะนั่ง
โอ้นายจอมเรือเจ้าคน
อืม
อยู่บ่ได้ไปบ่เป็น
เจ้าเบิ้งหักชายากอืม
หาหายากได้แบบนี้เนาะ
ไปเป็น
อืม
คำว่าปะหน่อยหนึ่งอยากไปโลด
รักษายาก
ไปนั่นไปนี่คำว่าปะผู้คนดีผู้หนึ่ง
ทำมาผูกไว้บ่ได้นะ
อืม
นี่แหละเขาเบิ่งน้องนี่
อืม
อืม
มันก็จ่อยเบิ่งอาย
ไปใช้บริหาบริหาไปหากิน
เออ ต้องต้อง
เผา
ไปใส่ก็บ่ได้อีกได้
ไปนำ
อืม
ไปนำ
ต้อง
พาไป
ต้องพาไปเนาะ
โดย
โอ้ยพาไปก็ยังมันก็ยัง
เออ
มันด่วนไปคือ
ตัวนี้
เข้าไปก่อนมันไปตำหลังมันไปบ่ลืม
ยังในของ
อืม
อืม
นี่ตัวนี้มันกุดจิหล่อ
อ๋อคุณไม่จะรอ
หลานเอ้ย
Chú xin chào.
อืมบ่จักความสิปัวได้แบบนี้ก็อยากยากอยู่เด้เนาะ
แม่นน่ะแล้ว
จักสิปัวแบบใด
บ่จักมือสิปัวเบิ่งมันเฮ็ดฮะ
น่ะมันเฮ็ดเบิ่งเอาว่า
ฮะ เออนวดให้บ่อน
มันนวดแบบภาษามันนั่นแหละมันเฮ็ดไป
อืม บ่มีหันลานเอ้ย
โอ้ย
เรื่องก็บ่มีหัน
นวดนวด
บ่มีอีหลีแล้วบ่มีตั้งแต่
อืม
À,
พอ
อืม อืม
โอ้แต่ว่าแต่ว่าแม่บ่จ่อยไปหาดานวดเบิ่ง
บ่ได้
แต่ละมือดำหั่น
เออ
ฮะ
ได้บ่ชำเฮือนนี่บ่ขุดหั่นขุดขุดได้หลายๆเลยดำ
พูดหยังน่ะ
ขุดดำนาหั่น
คนดำหน้านะ
อ๋อ
หลานเขานี่
หากมันแข็งเบิ่ง
มันแข็งอืม
อืมหัวเด็บมือจนบ่มีเนาะ
อืม
โดย
เออตะ
แข็ง
มันแข็งดิน
มีบ่อนมีบ่อนเดียวนั้นบ่นาน่ะ
บ่เดียว
โอ้ยมีมันเดียวนั่นแหละ
มีมันเดียวนะ
เออ
อืม
แต่ละมือบ่ได้ซ้ำนี้ซ้ำ
อืมๆๆ
แต่ละมื้อนี่
แห่งผ่อนเนาะ
เอาจับตัวอะไรเร็วขายที่ตัวอ่อนออก
แต่ละมื้อนี่ไกลกว่านี้เด้เนาะ
อืม
ขุดได้น้อยเดียวบ่สามารถเบิ่งเฮือน
เบิ่งสิบอกเราอั่น
อืม
บ่บ่สบายดีป้าลุงอ่าเฮ็ดนมมือเป็นบ่เฮ็ดนมมือเป็นบ่เฮ็ดสิสบายดีสิ
อืมสบายดีโด
สบายดีสบายดีลูก
เออเฮ็ดเบิ่งอยู่
สบายดีเออ
สบายดี
สบายดีสบายดีเฮ็ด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 สบาย
อ่า
เออเฮ็ดเด้อ
ดีสิ
เป็นยังไง
น่ะเฮ็ดโด
สบายวันตะวันตะแล้ว
เฮ็ดเบิ่งอยู่
เอา
อืม
เรามาเป็น
เราเฮ็ดบ่เป็น
เราเป็นซ้ำเราเราเป็นเรายานอีก
เออบ่เป็นเนาะ
Chào.
เกิดเจ้าแล้วอะ
อืม
เออ
เราบ่เข้าใจบ่
เราบ่เข้าใจแบบนี้
อืม
สบายดีป่ะ
สบายดี
สบายดี
เออ
อืม
เรื่องเงินเรื่องหยังนี่บ่ฮู้เลยบ่
โบจัก
บ่ฮู้เลยโอ้
บ่จักเลยบ่
บ่จักเลย
มีไปชักเขานอกเขาซื้อให้กิน
คำว่าให้ไปซื้อไปหยังนี่แล้วแหล้วเนาะ
แล้วเลย
บ่ตัวผู้นี้ยังบ่จักนี่
อืม
นี่ อันนี้ก็
บ่เคยได้อือ
น้องเราก็ยังบ่จัก
เงินก็บ่ได้จักบ่จักเงินบ่ผู้นี้น่ะ
บ่จักเงินได้
เออ
จักปีแล้วผู้นี้
โอ้ย
ประมาณ14ปีได้
บ่ฮอดดอก14อันสุเว้า
ฮอดใด
ฮอดแล้ว
ฮอดได้
ใหญ่เติบแล้วเราก็เป็นบ่าวแล้วนี่บ่าวแวงนั่นนี่
อืม
สี่
นี่เด้งอายได้
อันนี้อายสิบห้า
อืม
อันนี้ก็ 15แล้ว
คนเกิด สิบห้านี่คนเกิดเออ
อืม อายแล้ว
ประมาณ 10
เราก็เป็นอาย
บ่บ่นั้นผู้นั้นน่ะของแน่เราคนมีโรคเนี่ยเราก็จิน้อยสิจ้อยเนาะ
แม่น อืม
อืม
อืมประมาณ15 14 15ปีนี่แหละ
เออมองมองนั่นแหละ
สิบสี่นี่แหละ
อืมนั่นแหละ
แม่นแหละนายอืม
เออ
คืออันนี้ก็
อันนี้อันนี้อันนี้
บ่ได้ว่าก็
อืมๆๆ
คนเฮามองเฮา
อันนี้มา
ว่าถนัดจะลูกที่เกิด
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่ผู้นี้กะ
บอประจักษ์
บ่
แต่น้อยหันเข้า
ประชัก แต่น้อยหันเข้าอันนี้นะ
มันบ่ได้เข้าเข้ากับมันบ่เป็นนะเข้าก็
เดี๋ยวนี้หัน อืม
เขาซื่อๆนี่แหล้ว
อ๋อ
เขาบ่ยังบ่รู้จักก็ออก
เข้าบ่เป็นก็เราก็
บ้าบ้าบ้า
บ่อยากเข้าบัดนี้
เว้าลาวเป็นอยู่บ่
บ่เป็ด
บ่เป็น
เราบ่เป็นนะ
เว้าลาวก็บ่เป็น
อืม
บ่
อาชุข่อยเว้าลาวรู้อยู่บ่
จักน้ำลาว
เข้าใจอยู่บ่หำ
นั่งบ่
โดย
เออเข้าใจอยู่
เออเราก็จักอยู่
เราก็เข้าใจอยู่
เอ อ
เออน่าเอาตะโกนนั่นน่ะ
เข้าใจอยู่โดย
ตะโกนนั่นน่ะ
เข้าใจแนวนั้นแหละ
เนาะป่ะ โดยลายฮะโดยป่ะเข้าใจอยู่
ตะโกนอ้าว อ่าเออ
เข้าใจแนวนั้น
เออ
อืม
แหละคนบ่ได้
เข้าใจฮะนั่น
นั่งดีๆเด้อนั่ง
ไปใส่ได้
แม่นคนบ่ได้ออกจากบ้านก็บ่
ดีๆ เออ
เออคนบ่ได้ไปใส่ได้
รู้จักนะบัด
มื้อนี้บ่มื้อมารวมโตกันน่ะดีนี่
โดย
โดย
แต่แต่ละมื้อน่ะทีมงานเข้ามานี่คือว่ายังบ่ได้พ้อเบิดกูคนแบบนี้เนาะ
โดย
มีแต่ผู้เดียวคอยหน่อย
เออ มื้อไปเอาอยู่พุ่นนั่นผู้นี้บ่ได้ไปนำบ่
บ่
มื้อไปเอาเครื่อง
บ่ ไป
อืม
อืม
เรียวเฮาเรียวไป
ผู้นี้ก็บ่ได้ไปผู้นี้ก็บ่ได้ไปไปแต่ผู้นี้
เอามาหมดแล้วบ่เครื่องน่ะ
หมดแล้ว
อืม
อืม
คิดว่ายัง
ยังเข้าอยู่หันสอบหนึ่ง
ยังเข้าสอบหนึ่ง
อ๋อ
โดย
สิใช้หยังมาบัด
แบกก็บ่
บ่คำว่ามื้อใดเฮารถจักรเฮามาน่ะเฮามาทางนั้นน่ะสิเอามาให้อยู่เนาะไว้
ใช้รถ
แม่น
หันแล้ว
โดย
มื้อใดข้อยเอารถจักรมาทางนั้นน่ะข้อยสิแก้มาให้
แต่แต่
มันไกลเติบใด
โดย
โดย
ไกลเติบขอแห้ง
มันหนักเด้
ไกลเติบฮะ
เลยขอแห้งอยากลูกน้อยลูกอุ้ยเอา
อาบูอาบู
อันนี้ไผจะเอา
อะไรเนาะ
อาบูอาบูอาบู
มาชม
นี่
ล้านคอยนี่แหละ
นี่ได้ลานเรา
อืม
เอารถจักรมาเอาบ่
อืมหวานเนี่ยอันนี้
อืมไว้ไว้หันแล้วมื้อใดมื้อมาทางนั้นน่ะสิเอามาให้มันหนักได้มันไกลสิไปหาไปยังมันหนัก
อืม แม่นแหละ
แม่นน่ะ
อืม
เปิดกินแล้วบ่บาสโลข้าวน่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว
มื้อนั้นบ่ได้กินข้าวดีบ่คือว่าโทรใส่ข้อยมื้อน่ะ
บ่ได้กินข้าว
ฮะ
จักมื้อบ่ได้กินข้าว
ฝนตก ช่องหมูช่องหมูอดเอามีแต่เล็กน้อยหันได้ซ้ำนั้น
เออ
เราไม่ให้ลูกกิน
ไว้ให้ลูก
เออ
จะเอาไว้ให้ลูกเรากินแล้ว
ทำนี่ติ
เออ
ทำได้เรือฉันนะ
เข้า
ประสานบ่
ซอยแต่น้องเว้นแต่บ้านต้องพักหันแหละไปเอา
เออ
อ๋อ
ตอนฝนตกหันคอยไปเอา
บ่อันทางอันเอื้อน้องเสียทางเอื้อยเสียแดก็เลยบ่ได้มาเพิ่นโทรใส่อยู่มื้อน่ะ
ซอย
อืม
เออแม่เพิ่นอันเสียชีวิตแล้วเลยอยู่นำงานศพงานหยังน่ะบ่ได้มาเลย
นี่ทำ
อืม
มันมันยากเวียกหั้นนะดีได้ทีมงานเข้ามาเนาะ
โดย
มีหมู่พวกเข้ามาพอ
อ่ากูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอได้เข้า มีแฮงแล้วบัดนี้เนาะใครแน่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืม
ชนะ
เจ้าก็อยู่แบบบ่มีหยังจักตี้เนาะอยู่แบบแม่นมีมุ้งพื้นเดียวนั่นติ
นอนในชวนหลายบ่ได้กางมุ้งบ่
บ่มีมุ้งอันนี้ก็
กลางเลย เอามามีก็ไม่ได้กลางเลย
นอนยุงลายขนาดว่ายุงกะ
โอ้ยามฝนนี่ยุงหลายเด้ยามฝน
บัดสโลกลางแล้วบ่ชาวมุ้งที่ว่าเราว่าเราซื้อมาให้นะ
กลาง
ออกนาบ่
กลาง
โดย
อ๋อไว้กลางอยู่นะ
อืม
กลางอยู่หน้าคือนอนหนานี่ก็
กลางหน้าอยู่หน้ากับป้า
โอ
มาเช้า
้
ยุงลาย
นี้
ยุงลาย
อืม
มาเช่า
ขนาดนี้ก็ยุง
อยู่นอนเฮือนนี่มีแต่เอื้อยเพิ่นนี้
แม่น
กับลูกเพิ่น
โดย
อืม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 นาก็ไกลไกล.